โอ้ บอลยุ่งหนักก็มีเว้ย ปึ๊บ
เอ้ยอยู่แล้วบัดเอ้า
เอาอยู่อยู่
เดียวเหรอดงดงอยู่ โอ้โหเดี๋ยวเตี้ยนะ
แห่จักเส้นน่ะ แห่จักเส้น
เส้นด่านี่สามเส้น
สามเส้น
สามเส้นพอดี อืม
บ่เหี่ยวได้ด้วยนะ
โดดดีตัว
ข้าวก็เป็น
จัก
เสื้อวางสัน
ดีปลาสนะ สองสาม
เป็นคนเป็นคนเนาะ
ว่า วันบ่ได้
เฮ้ยมันยังไม่ถึงหวังมันเลยซื้อนี่แล้ว
ยินว่า วันบ่ได้บัตรวันบ่ได้บัตรเศร้าแสดงว่าคนประมาณนี้ลีเดอร์
เออเป็นคนได้บ่
อืม โอ้คุณน่ะ
พวนเออเดี๋ยวเสร็จกูอยู่มุมเนี่ย
คุณน่ะ พ่อเมีย <laughs> โอ้สองสามตัวอยู่ ต้องรีบห้องบนแต่ลูก เดียวเออดกมาหลด
ออกเบิดเลยน้ำเหียนี่
เนี่ยโอ้ มันคือบ่เขากระดุงโอ้เขาอยู่
ปากนี่สามเส้นครึ่งเนี่ยปากนี่นะ ว่ามันโดดยากๆของเขาแล้ว
สามเส้นเครื่อง ไปจานนี่หันกับสามเส้นเครื่องข่อย โอ้ป่าโดดเงาๆอยู่พี่น้อง
เขาเขาที่นี่สาวนะ
เจ้าบ้านรัฐบาล
โอ้ยวันจะกระดังอย่างนะวันขึ้นไปป่ามันเป็นอย่างไรเลยวันงง
แจ๊ปลาดุกเสีย
เฮียงมบ่เฮียเจ้าว่าปากหนึ่ง
เนี่ยพ่อบัตรมา
มาครับพี่น้อง โอ้โดดเงาๆอยู่
พี่เดียวมาให้ได้ไป เวลาไปมาถ่ายรูปอย่างนี้ ไม่ใช่น้ำเรื่อง
แหบ่มีจอมเนี่ย
บ่เห็นว่าคนไทยคลิปอยู่ โดดดึงดึง มิดจัด
มามึงเหรอเนี่ยจะสิมาหอดจากมุ่งกูเด้อ
สั่งทำบ่
บ่โดนเด้ซุ่มนี่
มาแล้วมาหอดมึงแล้ว
แมนแมนอยู่ผู้แล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะโดดเงาๆอยู่
ไปเบิดนะเฮ็ดป่านนี้วะ
เออผู้แล้ว นี่
เห็นบ่โดดเบิดยังวะ
<laughs> เออใส่สิอยู่อยู่หั่นแหละ
มันใส่คัดได้แหป่านนี้นะ
โอ้พุ่นโดดเงาๆอยู่ทางพุ่น
ปากนั่นนะห้วยเจ็บอันยากเลยครับปากนั่น รุ่นโดดๆดงๆนี่นะ
บ่มาทางนี้เลย
ว่ามึงรู้
เอาดูเอาดูหั่นน่ะ
เตรียมมายากบ่นี่
อายะล้นน่ะ
ปากนี่มันใส่คัดได้ปากนี่นะ ใส่คัดได้ดิ
โอ้ย้อนแสง
เอามึงก่อน
เฮมาเฮเฮต้องข้ามหมานบ่
เออแหมันนี่แล้ว
เออแม่นแม่นหั่นแหละมันแถมให้เลย
สร้างนั่น
โอ้โดดดีเว้ย
มา
แม่นมุดเอียงกว่ากาวา
นี่เลยนึงสร้างเขียวก็มาดิ
สั่งให้แม่เตอร์บ่ เมื่อวานนี่ก็ บ่เกินบ่เกินมื้ออื่นมื้อก็ฮอดดอก
สามมือเลย
เดี๋ยวบ่เกินให้ดอก
มาหวานมือนี่ล่ะแต่ปฏิบัติจากวงหารับ
ไอ้มันไปส่งคนน้องตาปลาเราเด้อบอกว่า
<laughs>
แกะแกะกองใส่
ส่งอยู่หม่องตึกแล้วติ
เออบอกตึกแล้วนางสิได้ฮู้ว่ามันหมานหรือบ่หมานน่ะ
<laughs> รีวิวให้เบิ่งภาพติ <laughs>
โอ้เห็นบ่
เนี่ยออกเบิดว่ะ บ่เข้าเฝ้าซั่นบ่
เขาสองตัวพันเดียว
ทาง หมู่นั่นดู
ตัวมันพอดีกับกับปากเลย
เดี๋ยวลงมารถหม้องหน้าดังหั่นน่ะ
แม่มัน
จวด จวดทำแม่
แหนี่มันอยู่คนสิมันบ่
เบิ่งเด้อเขาหาอยู่เด้อเด้อแหแจกบ่รู้มันเนาะ
ย้อนเสียงไปเด้อพี่น้อง บ้านแตกปะเนาะ
แจก
เอาเมีย
เอาไป
เออได้อยู่ดอกหั่นน่ะ
จะซื้อไปแต่เจ็บปากแม่อยู่นี่
เนี่ยจามเพี้ยน
มันบอกบ่อนเขาจะเอา จิ้มนุ่ม
ว้าน
แล้วสั่งของเจ้าสั่งชัดเจน
บ่เข้ากระดุม
เขาสั่งสองเส้นครึ่ง
โอ้ยตายเบิดปลาขาวซุ่มนี่นะ
โอ้ เรียบร้อยแล้วทั้งสองเส้นเครื่องพุ่น
อีหลีเนี่ย
เนี่ย
นั่งคือดังเชียวแบบนี้
อันนี้สามสามเป็นครึ่งดูดออกอยู่เนี่ย
ดังเชียวยังไม่กูกูยุ่ง
โอ้ยแม่เตอร์สั่ง
โอ้ย้อนแสง
เราเอาสองเส้นเมื่อวานเนี่ย
เข้าสองเป็นครึ่ง
ตายเบิดปลาข้องนี่ยังวะ
สองเส้นครึ่ง มาหวาดมือนี้แล้ว
นี่ขับงานนี่นี่หลังจาก
ว้ายปลาดุกบ่ทันเลยกวนว่ามีหรือมันสิเข้าอันนั้นไว้แท้ซะเตี้ย
โอ้
เอามีปลาดุกนะ
อ๋อเห่าเมียเห่าเมีย
นี่เป่าไปเลย
นี่หัวเลย
มาครับพี่น้องเอา
งั้นก็ไปดังเก็บไว้กูเนี่ย ป่านี่แหงกูแล้ว
โอ้สู้บ่ต่ำบ่ตื่น
ดีโอ้เขาท่าอยู่ตัว
โอ้โห
เออสามสี่ตัวอยู่ฮะ
สี่ห้าหก
พูดแล้ว น่ะโอ้โดดดาวดาวอยู่เพีย
เขาพันแหอยู่สองสามตัว ว่าทำกี่วันแห
เออเจอ
เอาใส่ใส่ละของ
เดี๋ยวบอกว่า
ดึกไม่เขาเลยขวางบัดนี้ รุ่นกำหัวบ่เห็นหาง
เอาจับสนุกไปสั่น
เนี่ย มันสิบ่ได้กินนะ
อยู่นาว่าใส่ของแม่กิน
เรียกปากนี้สองเส้นครึ่งอยู่ทั้งรถเลย ว่าน ด้านแก้วอีก
โอ้โดดดิพี่
โอ้เขากระดุมหมดโอ้
ย้อนแสงเลยเด้อพี่น้องปลาลายอยู่ครับ เอาโดด เอายก
ลง
ขอบ่ โอ้ ติดอยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่
สูงอยู่เด้ กูแล
เออจะเมื่ออยู่ เดี๋ยวก็ได้อยู่ตัวตัวนึง น่ะ
ยังไม่สว่างเนี่ยนะที่จะเศร้าคนละโอ้โห
ดงดงอยู่
แล้วคนละคนละ
เพลงได้ชุนอยู่ปะ
อืม
ฮะ
เอ้า
โอ้อันเนี้ย
ไอ้วะ
อันเนี้ยพี่น้องอันเนี้ย อยู่ สามสี่ห้าตัวอยู่นี่
ไอ้เตี้ย
ว่า
จะได้แต่ว่าปลาดุกอะ
เพลงได้ได้แล้วอ่ะ
ได้ปลูกว่า
โอ้
เออกูน่ะ
โอ้หางกับหัวเพียนหางเนาะ
ตัวนั้นละ บอกมึงมาวันหันมันก็กินเสียงโอ้ยอยู่ แม่กูไม่หนักเนาะ
เป็นต้นเลยเด้เนี่ยต้น
อืม
กูเริ่มคอตีกูครอบกูดีวะเนี่ย
โอ้เหยียบเจอของตัวเนี้ย
ไว้อยู่
โอ้
ปลาทะแง่งนี่แล้ว
ย
ยาสูบนะบอล
นี่แล้วรุ่นนี้แล้วกำลังที่เด็ดเออเออเออ
ข้างหลังมียาสูบ
โอ้กระแยง
ยังตรงนี้เลย
นี่แล้วบอกมันจีได้เมื่อบ้านขั้นเหยียบ
จะว่าทำไมมือนั้นใส่มือกูเนาะ
ลินเดียว
เดี๋ยวเฝ้าโบดหลายที่หา
เออเต้นไหมนะ
เอา
กูน่ะเออ
เออ ตามอยู่ รุ่นกำลังปิ่งแสบตันรุ่น
ครับอยู่ยังวะ
บาทละเท่านี้จักสิบบาทกับพ่อแห้งเนาะ
บักดาเอามือมือสามสี่บาทบ่ได้เครื่องของล่ะ
บักด้าว่านบาทเดียวเศร้าสามสิบมือนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย มึงอยากมามื้อนั้นเด้มึงกวนเนาะล่ะเนาะ
อืม เจ้าอยู่คนเลือกก็เป็นเพี้ยอยู่มือเศร้าเป็นเพี้ยเป็นเพี้ยอยู่น่ะ
แต่เพื่อของอีนะมึงเนี่ยนะ
เออจังไงขอไปเอาของก็ได้
ว่านงมมาสมบัติ
มันพ่อปัดปลาดุกไหม
มันเขาเข้ากัน แล้วก็ไปเข้าก็ได้เอ้ยผมก็เข้าอยู่ บอกว่าวันหันเหี้ยนี่น้ำที่บ้านไหน
เอา เอาแล้วบัดนี้ เป็นปลายัง
นี่น้ำ
ปลายังเลย ดุกว่ะ
บ่เขานี่แหละ
โอ้ เนี่ย
ออกน้ำตลอดดินี่
เออ
เอามาขายต่อซะเสียสองปากไป
ทางนี้โดดดงดงอยู่พี่น้อง
นึกว่ามันหยุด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 อีกตัวหนึ่งอยู่ปลาดุกตัวนี้มันมีมันอยู่มันอยู่เป็นหมูมันเยอะเด่น
โอ้ทางนี้ยังโดดดีบัดนี้พุ่นน่ะเอา
ก้นนี่
เอาเร็วๆเดี๋ยวผู้ทางแหอยู่น่ะ
โอ้ยน้อยอีฟอเอ้ยเป็นหงเนาะ
จ้วลงไปหันเป็นยังไง
ผู้ชายรูปอยู่เนาะเฮีย
ว้าวออกเบิดบัดนี้
ออกซ้ำตัว
มาดู ก็รอดเฮียของ
พุ่นน่ะโอ้โดดดงดง อยู่บ่
นาพ่อนาพานาอยู่บ้าน
เอาอยู่อยู่ อยู่อยู่ตัวหนึ่ง
ต่อมันบ่
มุดตามแล้ว
อ๋อออกเบิด <laughs> อยู่บ่
ปลาขาวสนิทกับกระดิกตุ่มเนาะ
โอ้บ่อยู่
ไปยังวะ
โอ้ออกเบิดอ๋ออยู่อยู่
ไปหาเนาะ
โอ้อยู่อยู่อยู่ครับ
ตรงตรงนี้เดี๋ยว
หลุดมือซ้ำ
สองตัว เอาแม่เอาแม่เอา เอาแม่เอาแม่เอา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 เหยียบไปเฮีย
หางอยู่หันโอ้
เอาเอาเอา
โอ้ยเป็นบังไฟบังไฟ
เอาเอาเอาคุณเอา
ไปแล้วบาท
เอออยู่อยู่ดอก อยู่อยู่ดอกปลาขาว
โอ้ยมาดูกันเลย
อืม โอ้คุณอ่ะโอ้โดดดาวๆอยู่พี่น้องหลายครับปลาขาวหัวแข็ง
มีหาพัน
อืมเด็ดตัวหนึ่ง ทางนี้กับทางนี้ครับ โอ้ได้ตัวหนึ่ง สู้มาสู้มา
ได้ใส่ได้ใส่มาเมื่อกี้
โอ้คุณน่ะ คุณน่ะ น้อง
เก๋ตัวนี้
อึบ เขาบ่ มิด เอาอึบ เขาอยู่ เออได้อยู่ตัวมีหนังตัวหนึ่ง เดี๋ยวเที่ยงนี้เขากำลังจะวันพี่น้อง
มึงนั่งเจ็บเมื่อยเมื่อย
เอาบุ๊บรถเขาเกียร์ฟ้าน่ะ จวด
โอ้
บึ๊บเออ ไปขวาดไว้อีหยังหั่นน่ะ อีกสองศอกเจ้าไปขวาดไว้อีหยัง อีกสองศอกน่าไปขวาดไว้อีหยัง
ปลาดุกอีหลีเด้อยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่มักไว้นั่นแล้ว
เอา
เหยียบหลังลุยลุ
เนี่ย
โอ้แม่เราได้อีกแล้วพี่น้อง
ใส่กูมือนั่นกูปวดอยู่เครื่องมือกูเนาะ
ปลาขาว
อยู่เลยเดี๋ยวบ่ได้เขาถึงแล้ววะน่ะ
คืนคืนจะลงไปเรื่องนะ
โอ้ออกบ่ล่ะ
เอ๊ะ
ปาดบัดนี้เอาเอาเลยเอาเลยยกรถน่ะ คุณน่ะ รถดงๆอยู่พี่น้องเอาโดดเขาอยู่
บ่
บ่เขา โอ้แม่เรา
ทำได้บ่
พลาดครับดักดอก บ่ตึกตึกตักตักได้ปะ คุณน่ะโอ้โดดอยู่บ่ซั่น อ๋อขอทาอยู่ บาทละสองบาทละสามบาทอู้ เขาทาอยู่เฮียเอ็น พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับ
พุ่นน่ะ โอ้ พ่อพ่อเมื่อเมื่อเมื่อ
เมื่อแหงเมื่อแหง ผมเอาของมาแหงอยู่ที่ไร
คุณเด้อเจ้าของเฮีย
โอ้พี่น้องสุดยอดครับ
ของอยู่แหงโอ้ของอัน
เปี้ยงกันได้ด้า
นี่แหละเซียนในตำนาน <laughs> เซียนในตำนาน โอ้ ขาวอ่างลางพี่น้อง
งานเหรอ
งานอยู่ไส
นี่เนี่ยออกแล้วออกแล้ว
เปิดงานพากันลงเลย
บาทละซ้ำนี่สิบบาทพ่อกันยังวะ
ว่าแนวลงมา
แก้วพี่น้องแก้ว เนี่ยว้าโดดดีแล้ววะ
ว่า หมดไปเศร้าหักใจดีกินหัน
โดดดีอยู่โดดดีอยู่ อื้อโดดดีเลยพี่น้อง เขาท่าเขาท่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฟื่ออยู่เพีย มือหนึ่งนี่สามสี่ตัวพุ่นพุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อ๋อบุบ เอ๊บ สวงเลียงสวงเลียง มิดทีรี โอเค เออนี่เจียนในตำนาน <laughs> อีกผู้หนึ่งครับพี่น้อง เออดื้อออกดังหวนๆเออ
เอา
บรรยากาศในมื้อเช้า เอาเบิ่ง ป่าครับ ตึกๆโอ้เดี๋ยวบ่หลายดอกพี่น้องเขาจะปิ้ง อันนี้ผมเทก่อนพี่น้อง นี่ครับ เบิดแล้ว ปลาบู เปิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับผลงานของเพื่อนนี่ ปลาข้อสามตัวตายตัวหนึ่งครับ ปลาขาว ปลาคอ ก็ได้ปนครับ ทีเด็ดครับผมพี่น้อง นี่นะครับ นี่ หกกระว่างพี่น้อง ได้แล้วครับก็ได้ปนอยู่ สามตัว นี่ครับ ตัวที่สามห้อง ตัวที่สี่ หน่อยเลยพี่น้อง ปลาขาวนี่ตัวใหญ่ๆดอกครับปลาขาว นี่ครับ ขาวหัวแข็ง ปลาขาวอีไทยพี่น้อง ขาวอีไทย นี่ครับ ขาวอีไทยตัวนึงเอาหน่อยปลาขาวหัวแข็งมาพี่น้อง ก็ได้ปิ้งกันเนาะครับเนาะ ไว้ถ่ายเบื้องหลายดอกพี่น้องเฝ้าตึก โอเคครับ